สวัสดีครับผมพบกับอู่มาโนชการช่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ขึ้นกระบะ โคก เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเอาไปทำสีครับผม คันนี้สเปคกระบะตามลูกค้าสั่งเลยนะครับ คันนี้เป็นรถเก่านอกครับ อันนี้ก็คือจองเสร็จเรียบร้อยลูกค้าก็สั่งต่อกระบะ คันนี้ เลยเลยยาวเลย คันนี้เห็นลูกค้าว่าจะเอาไปวิ่ง วิ่งวัวนะครับ วิ่งวัววิ่งควายทั่วไปแหละครับ นี่ครับสเปคตามสั่ง จะเป็น ฮีโน่เมกาครับ สองร้อย เค โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ เทอร์โบครับผม ส่งประมาณนี้เลยครับ กำลังสวยครับผม ข้างข้างหลังยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับมันจะดูแบบเล็กๆหน่อย คันนี้สเปคกระบะก็ ยาว หกเมตรนะครับสูงเมตรแปดสิบรวมแป๊บข้างบนครับผม แล้วก็ความกว้างก็สองเมตรสามสิบครับอันนี้คือสเปคของลูกค้าสั่งเลยนะครับ ลูกค้าบอกไม่เอายาวมากครับต้องการแค่หกเมตรเราก็จัดให้ได้ครับ แล้วก็ความกว้างความสูงสเปคตามสั่ง คันนี้จะเป็น แป๊บน้ำครับ ฝาข้างสูงหกสิบ ฝาข้างเปิดได้นะครับฝาข้าง คอกเปิดไม่ได้ครับแต่ฝาข้างเราก็เปิดได้ เดี๋ยวจะพามาชมงานเชื่อมครับ เชื่อมเต็มให้นะครับ คันนี้พื้นเหล็ก ทั่วไปนะครับ นี่ครับผม นะครับ ฝาข้างเปิดได้ครับแต่คอกคอกปิดตายนะครับคอกเปิดไม่ได้แต่ฝาข้างเราเปิดได้รอบคันเลยนะครับ งานเชื่อม แล้วก็เน้นปกตินะครับของอูเรา ภายใน ประมาณนี้ครับผม ด้านล่างกระบะ ดามให้นะครับผม วิ่งฉากให้สามเส้น ด้านข้างตรงกลางแล้วก็ ช่วงล้อเวลารถขึ้นนะครับพื้นจะไม่ยุบ อันนี้ นี่ครับ สภาพเก่าญี่ปุ่นก็ อันนี้ก็จะรื้อทำความสะอาดใหม่ ทั้งคัน อันนี้เดิมๆครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็บางคันก็จะมาสวยครับบางคันก็จะเลอะๆหน่อยแต่เราก็รื้อทำความสะอาดให้ครับ นะครับ อันนี้ก็สภาพก็โอเคครับมันจะมี พวกผ้าม่านมาก็ถือว่า สวยครับ เบาะหุ้มใหม่ วี ไอ พี เนี่ยครับแข็งแรงครับพับ พับให้อย่างดีเลยครับผมข้างหน้า นี่ก็จะมี กันโคลงครับ กันโคลงเสริมแหนบให้เรียบร้อยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ เป็นรถจดประกอบนอกครับรถเก่าญี่ปุ่น สเปคไม่ว่าจะเป็นดั้มดินดั้มเกษตรนะครับ รถล่องคอกสูง หรือความยาวเท่าไหร่นะครับหรือสเปคตามลูกค้าสั่ง ไม่ว่าจะเป็นติดเฮียบติดเครน ก็ได้นะครับ คันนี้ รอเล่มทะเบียนครับเอกสารพร้อมโอนลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่ได้เอกสารนะครับ เพราะวันจ่ายตังค์ วันจ่ายตังค์เนี่ยก็คือเราจะมีเล่มทะเบียนพร้อมให้ลูกค้าเดินทางเลยนะครับผม ระยะการต่อนะครับ ก็อยู่ประมาณ สเปคของอู่เราก็อยู่ประมาณ ถ้าเป็นรถล่องก็อยู่ประมาณสองเดือนครับ สองเดือน สองเดือนหรือความ จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับสเปคกระบะของลูกค้านะครับสั่ง ถ้าเลท เลทเยอะหน่อยเราก็ช้าหน่อยนะครับผมเพราะเก็บรายละเอียด คันนี้รอเล่มทะเบียนครับก็น่าจะออกพร้อมทำสีเสร็จนะครับผม เหลือเก็บรายละเอียดอีก นิดๆหน่อย ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรถก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง ครับอู่มาโนชการช่างมีให้เลือกหลายคันครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมสวัสดีครับ